คลิปนี้คือเทคนิคการเลือกเลนส์ที่จะเอามาถ่าย Portrait นะครับ หรือการถ่ายระยะบุคคล ซึ่งเลนส์ที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ ก็คือช่วงระยะ ห้าสิบ มม เรามีทั้งหมด สาม อี พี และคลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งครับ และกล้องที่เราจะใช้วันนี้ก็คือ Sony ครับ เพราะฉะนั้นเลนส์เนี่ยเราจะใช้เมาส์ก็คือ E mount ครับ ตัวแรกเป็น Sony ห้าสิบ มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวที่สองเลนส์ Meike ห้าสิบห้า มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ ตัวที่สามคือเลนส์ Sirui Sniper ห้าสิบหก มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสอง ผมเริ่มด้วยเลนส์ Sony ห้าสิบ มิลลิเมตร นะครับ เลนส์ Sony ตัวนี้สำหรับกล้อง Full Frame นะครับ แต่วันนี้เราใช้ Sony เอ หกพันเจ็ด Sensor เอ พี เอส ซี สองอย่างที่เราจะเลือกก็คือราคากับคุณภาพครับ และสำหรับมือใหม่ในวันนี้ต้องดูให้จบนะ เซตนี้ผมใช้การตั้งค่า Speed Shutter ไอ เอส โอ และค่า F ที่เท่ากันหมดเลยนะครับ เลนส์ตัวนี้มีคุณภาพค่อนข้างสูงครับ ให้ภาพที่มีความคมมาก เหมาะกับเอาไปใช้งานจริงจังได้เลยนะ ต่อไปก็คือเลนส์ Meike ห้าสิบห้า มิลลิเมตร จริงๆเลนส์นี้มีค่า F ถึง หนึ่งจุดสี่ นะ แต่ผมใช้ เอฟ หนึ่งจุดแปด เท่ากันเพื่อจะได้ดูเปรียบเทียบง่ายขึ้น เลนส์ตัวนี้ให้ความคมชัดค่อนข้างดีเลยนะ มือใหม่เนี่ยสามารถเอาไปรับงานจริงจังได้เลยครับ ราคาถูกมาก แต่เหมาะสำหรับกล้อง เอ พี เอส ซี เท่านั้นครับ ตัวต่อไปก็คือ Sirui Sniper ตัวนี้สามารถเปิดรูรับแสงได้ เอฟ หนึ่งจุดสอง เลยนะ แต่ขอลองด้วยค่า F ที่เท่ากันก่อนครับ เลนส์ตัวนี้จะมีความคมน้อยลงมานิดหน่อย เพราะว่า character ของเขาคือมีความฟุ้งนิดๆละมุนหน่อยๆ อาจไม่เหมาะหากใครต้องการความละเอียดสูง แต่ถ่ายคนจะออกมาเป็นยังไงรอดูนะ อันนี้เป็นเลนส์ Sony ซูมให้ดูครับ เลนส์ Meike แล้วก็สุดท้ายเลนส์ Sirui ครับ ต่อไปผมจะเอามาถ่ายคนให้ดูนะครับ ซึ่งเลนส์ระยะนี้เหมาะกับถ่ายครึ่งตัวหรือว่าถ่าย portrait มากๆเลยครับ เริ่มด้วยเลนส์ Sony ครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด เก็บความละเอียดได้ดีครับ เป็นมาตรฐาน ซูมให้ดูก็จะประมาณนี้ ต่อไปเป็นเลนส์ Meike ผมจะใช้ เอฟ หนึ่งจุดแปด ที่เท่ากันนะครับ และภาพคนที่ออกมาผมก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เก็บรายละเอียดดีเลยนะ ผมยืนถ่ายที่ตำแหน่งระยะเท่ากัน แต่เลนส์ตัวนี้มันซูมกว่านิดนึงก็เลยดูใกล้ขึ้น ตัวที่สามคือเลนส์ Sirui ครับ ผมใช้ เอฟ หนึ่งจุดแปด เท่ากัน ภาพที่ได้เนี่ยก็จะคมในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าไม่คมมาก แต่ถ้าใครชอบแนวฟุ้งละมุนตัวนี้ผมว่าโดนใจแน่นอนครับ อ่ะ ลองเลือกกันดูตามความชอบแล้วก็งบประมาณนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้เลยนะ แล้วหัวข้อต่อไปเราจะมาคุยกันเรื่องของโบเก้ครับ